ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมกับ Final Fantasy VII Boss Fight ครับผมวันนี้ครับเป็นคิวของเจ้าบอสผีใหญ่ครับผู้คุมวิญญาณที่มากับม้าทมิฬ โอเคไปดูวิธีการต่อสู้เลยกันแล้วกันครับบอสตัวนี้ก็จะค่อนข้างเท่นะใช้คำว่าเท่ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวส่อง ข้อมูลให้ดูก่อนกันแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้จะแพ้น้ำแข็งนะครับแล้วก็ด้านซ้ายเขาเขียนบอกไว้ด้วยว่าถ้าเกิดมันอยู่บนอากาศอ่ะมันจะแพ้ลมด้วยนะเพราะฉะนั้นก็คือติดน้ำแข็งกับลมมานะครับแล้วก็ฟันไม่ค่อยเข้าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้ Elemental นะครับคู่กับ Materia โจมตีเป็นน้ำแข็งก็ได้จะได้ช่วยให้ตีได้แรงขึ้นส่วนด้านซ้ายครับเขาเขียนกำกับไว้ว่าอย่าลืมขโมยของนะครับมันมีอาวุธของเอลิสอยู่งั้นก็เริ่มเลยกันแล้วกันครับ การโจมตีที่ไม่ขึ้นชื่อคือแกใช้ม้า เอาแบบเขาควิดเอยกระทืบเราเอยอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับเห็นไหมอันนี้เคาน์เตอร์รอได้นะครับ โอเค Temple คือวิ่งชนครับอันนี้ระวังครับเคาน์เตอร์ได้เหมือนกันแต่ก็ต้องรีบหลบอยู่ดี แล้วจังหวะนี้ครับมันจะนิ่งไปแป๊บหนึ่งนะครับถ้ามันใช้ท่า Tumble เนี่ยก็ใช้เวทใส่ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมดูก่อนจำไม่ได้ครับว่าติดมาใคร ไม่ได้ติดมาเหรออ๋ออยู่ที่คาวขอโทษ <laughs> อยู่ที่คาว โอเค นี่ครับ pressure เลยเห็นไหมครับแต่ก็อย่างที่บอกนะระวังแล้วก็ในช่วงแรกเรายังตีล้อมันไม่ได้นะครับ คือล้อมันจะแบบมีสถานะแบบโจมตียังไม่ได้ในตอนนี้ครับต้องรอไปสักพักหนึ่งนะครับ โอเค เห็นไหมเวลาที่มันโจมตีโดยไม่มีชื่อขึ้นส่วนใหญ่ก็คือใช้ม้ากับใช้หอกของมันนั่นแหละเคาน์เตอร์ได้ ลองหาจังหวะดีๆมาอีกแล้วเคาน์เตอร์ไปหลบก่อน ฟันม้าก็ได้เอาเลยจะ pressure แล้วครับ โอเค stagger ครับขอโทษพูดผิดครับจังหวะนี้ก็แล้วแต่เราครับประเคนอะไรไปก็ได้ครับผม
決めきるよ。
นี่แน่เต็มเต็มไป โอเคจังหวะนี้ก็อาจจะขโมยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ามี gauge ครับของทีฟ้าเนี่ยโอเคแต่ว่ามันลุกขึ้นมาแล้วจะขโมยติดยากนิดนึงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอมันล้มจังหวะใหม่ก็ได้นะ อ่ะก็ง่ายๆแบบนี้แหละครับ โอเคเปลี่ยนคาวก่อน โอเคมันเปลี่ยนโหมดนะครับมันจะมี3โหมดครับนี่โหมดที่2มันขึ้นไปบนฟ้าแล้วใช่ไหมครับ ก็สามารถใช้ธาตุลมโจมตีมันได้ครับแต่ว่ารู้สึกผมจะไม่ได้ติดมาใช่ไหมไม่เป็นไรครับใช้น้ำแข็งได้ครับแต่อย่าเพิ่งใช้นะมันขึ้น reflect เห็นโล่ใช่ไหมครับต้องรอโล่หายไปก่อนนะครับแล้วจังหวะนี้เราต้องเดินหลบด้วยนะเพราะว่ามันจะเรียกไฟฟ้าที่มีหอกครับมาแทงใส่เราครับแล้วพอขึ้น Javelin Bolt ให้ไปข้างหลังมันครับมันจะเรียกหอกมาอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งก็กระโดดเข้าไปโจมตีด้านหลังมันได้นะครับ เห็นไหมโอเคประมาณนี้ก็วิ่งตามไปก่อนครับ หรือจะหลบด้านหลังกล่องก็ได้นะถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจนะครับ โอเคครับมันชะงักแล้วครับมันชะงักแบบนี้ก็คือเดี๋ยวผมไล่เจ้านี่เลยน้ำแข็งครับ ใส่มันไปครับ เองขึ้นไป ไม่ทันครับน้ำแข็งมัน2จังหวะไงถ้าเกิดมีลมก็เหมือนกันครับ2จังหวะบางทีอาจจะไม่ทันใช้วิธีนี้ก็ได้ครับระหว่างนี้เลือดใครลดก็เติมได้เลยนะครับหรือจะเรียก summon เลยก็ได้เพราะตอนนี้ summon ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมให้เอลิส heal หมู่ก็แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวทีฟ้าดูที่ summon เป็นใครเอ่ยคาบังเกิลคาบังเกิลคือสาย sup เนาะเพราะฉะนั้นผมอาจจะเก็บไว้ก่อนก็ได้ให้อีฟิตมาช่วย ถ้าเกิดมีซีวาก็จะดีนะอย่างที่บอกแหละผมลืมติดมา <laughs> สู้แบบลำบากลำบากให้ดูกันแล้วกัน มาจากอีฟิตช่วยหน่อยสร้าง damage สักเล็กน้อยก็ยังดีโอเคมันลงมาด้านล่างแล้วอันนี้ก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับถ้าทีฟาเกตเต็มก็ติด buff ไว้เลยก็แล้วกัน อยู่หลังมันไว้อุ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ถ้ามันลงพื้นแล้วเดี๋ยวอันนี้เหมือนเดิมครับเคาน์เตอร์รัวๆนี่อีฟิตมาช่วยแล้วนะครับ นี่แน่นี่แน่ ติดล้อประจำเลยครับต้องเข้าข้างหลังให้ได้ จังหวะระหว่างที่รถมันอยู่อย่างนี้นะครับไม่ค่อยไปไหนเนี่ยก็เวทไปครับ นี่แน่ pressure ไป แทง ทีฟาเกตเต็มเดี๋ยวรอล้มอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะให้ทีฟาทำการขโมยนะครับ เกือบ pressure แล้วอีกนิดเดียว ขอโทษ stagger เขาเรียก stagger ใช่ไหม ขึ้นไปบนฟ้าแล้วครับเหมือนเดิมครับสูตรเดิม วิ่งตามไปเลยจ้ะ reflect มาอีกแล้วครับ นี่แน่ เฮ้ยมาอีกแล้ว Javelin Bolt ถอยก่อนถอยก่อนหลบไปด้านหลังมันก่อนค่อยกระโดดอุ้ย ขึ้นผิดจังหวะครับโดนหอกเลย เกม มันชะงักไปแป๊บหนึ่งครับแต่เมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราไล่เวทไม่ทันใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลงมาตอนนี้เอลิส heal ไปก่อนแล้วกัน ทีฟ้าก็รอ buff ไป อย่าปล่อยให้เกจ ATB เต็มตลอดนะก็พยายามใช้ไปบ้างครับเสียดาย ยกเว้นแบบว่าเรารอจังหวะจริงๆอ่ะ มันลงมาแล้วครับ เฮ้ยท่านี้หลบ กำลังจะบอกว่ามันจะยิงเลเซอร์ใส่เราครับแต่ว่าโชคดีอีฟิตแกใช้ ulti ปิดเกมก่อนครับ คือการหลบท่าเลเซอร์เนี่ยต้องหลบหลังกล่องหรือไม่ก็หลบใกล้ๆมันครับต้องอยู่ใกล้มันมัน stagger เรียบร้อยแล้วครับ จังหวะนี้นะครับผมให้ทีฟาเนี่ยทำการขโมยก่อนแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งสร้าง damage ก็ได้ขโมยไปก่อน และข่าวครับใช้ Infinity End ครับ2 gauge ครับจังหวะนี้ไปเลย steal ดูดิติดไหม ติดแล้วนะครับได้แล้วครับดูด้านขวาเห็นไหม you stole a blade staff เห็นไหมครับด้านขวาได้เรียบร้อยแล้วครับจังหวะนี้ก็เริ่มทำ damage ได้เลย เอาไงเอาไง อันนี้มันจะเริ่มวิ่งแล้วนะครับ ตาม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 
来ないで。
ขึ้นฟ้าอีกแล้วครับ ยังไม่เข้าสู่ stage ที่3ไม่เป็นไร มาแล้วพูดปั๊บมาปุ๊บ stage 3ครับ มันจะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งท่าครับ
危ない。
ระวังท่าเดียวกับไซคอปเลย โอเค ท่าที่มาคือท่านี้ครับ Wind of Gehenna ครับมันจะยิงมันจะดูดและยิง beam ใส่เราต้องหลบฉากเอาอย่างนี้นะครับ ต้องหลบฉากเอานะโอเคมันยืนนิ่งแล้วใช่ไหมครับไป spell ยืนนิ่งก็ยิงตอนนี้เราโจมตีล้อมันได้แล้วนะ ใครอยากตีก็เอาเลยนะฮะ แล้วก็ระหว่างนี้มันก็จะควงครับเคาน์เตอร์ได้นะถ้าจะเคาน์เตอร์อะ แต่ว่าอย่าลืมนะเราจะเสียเลือดด้วยนะครับแล้วก็ระวังหอกที่มันหล่นลงมาด้วยนะฮะ พยายามวิ่งอยู่ใกล้ๆมันนะครับ ตามมันให้ทันใช้คำนี้แล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนยิงครับSweep Gaze นี่ครับท่านี้แหละครับที่ผมบอกต้องไปอยู่ใกล้ๆมันครับไม่งั้นเนี่ยเราจะเจ็บ ทันไหม ไม่ทันครับน่าเสียดายพอดีไล่เวทขั้นสูงเกินไปไงถ้าเกิดว่าเราไล่ช้าไปอย่างเงี้ยต้องใช้เวทที่มันขั้นต่ำลงนะ เอลิทิวไปรัวๆตามมันไปครับ วิ่งดักหน้าครับเพราะว่าเราต้องอยู่ใกล้มันครับระหว่างที่มันควง มันจะหยุดละมันจะหยุดละ Javelin Bolt อันนี้ดูแสงที่พื้นเป็นหลักนะครับว่าไอตัวหอกจะลงตรงไหนบ้างเมื่อเราหาที่ปลอดภัยได้แล้วนะครับใช้เวทไป อันนี้ไล่ทันแน่นอน ไปเองระวังหอกโอเคครับกัน มันจะใช้ม้าเห็นไหม ต้องดูด้วยครับ มาอีกแล้ว Wind of Gehenna วิ่งฉากหลบฉากเอานะครับเห็นไหมต้องหลบฉากนะครับท่านี้มันจะยืนนิ่งแป๊บหนึ่งจัดไปต่อครับ อ้าว MP หมด <laughs> ไม่เป็นไรอ้าวโยนยาหน่อยก็แล้วกัน เนี่ยจังหวะนี้ก็คือชิวๆครับโจมตีได้รัวๆทีฟ้าจะเอาล้อมันพังละ พังไปล้อนึง โอเคครับเหลืออีกล้อนึงจะเอาต่อก็ได้นะ นี่ครับแข็งไว้ครับเฮ้ยมันจะยิงเลเซอร์อีกแล้วอยู่ใกล้ๆไว้โอเค เห็นไหมครับเลเซอร์ Sweeping Gaze เนี่ยอยู่ใกล้ๆนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรครับก็เหลือแค่นี้แหละการโจมตีมันก็จะมีแค่นี้แหละยิงเลเซอร์ใส่แล้วก็เรียกหอกมาเยอะๆแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออะไรนะ ที่มันดึงเราเข้าไปใกล้ๆตัวใช่ไหมครับแล้วก็จะยิง beam ใส่ ก็วิธีการหลบหลีกสอนไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคมันจะหยุดละ Javelin Bolt เหมือนเดิมครับหาที่ว่างได้ที่ว่างปุ๊บมา spell จัดไป ไปเองเคาน์เตอร์รอเลย มาแล้วระวังหอกมันอีกทีนึง มาแล้ว Wind Gehenna ถอยเฉียงถอยเฉียงอืดหลบไม่ทันครับจังหวะที่มันจะยิงคือจังหวะที่มันมาดูม้ามันอะถ้าม้ามันกำลังจะกระทืบพื้นแล้วนั่นคือมันจะยิงแล้วนะครับค่อยกิ้งเอาตอนนั้นก็ได้ ไม่เป็นไรจังหวะนี้ก็ ฮิวไปเลยแล้วกันไหม ทุกคนแบบเกรดเหลือๆมากเลยจังหวะนี้
私に任せて。
อีฟ้าช่วยฮิวหน่อยแล้วกัน เห็นปะ
ここからだよ。
เนี่ยเจ๊มันยืนนิ่งแล้วนะเราใช้เวทต่อได้เลยนะ ตอนนี้เลือดผมเต็มแล้วผมรอเคาน์เตอร์ดีกว่า นี่แน่ staggered ไปครับผม จังหวะนี้ limit ไปเลยแล้วกันจบๆไปครับ ไป น่าจะตายเลย เรียบร้อยครับผม อ่ะนี่คือการต่อสู้กับผีใหญ่ <laughs> ผีใหญ่คลิปที่แล้วผีน้อยคลิปนี้ผีใหญ่ครับ
今行くね。いい加減
จ้ะเดี๋ยวเราไปดูของที่ผมติดมากันแล้วกันนะครับก็
どいて。
อาจจะไม่ได้ตรงอ่ะที่ผมสู้ให้ดูนะเพราะว่าผมลืมติดมาถูกไหมครับลืมติดพวกธาตุลมพวกอะไรมานะ
行こう。
โอเคมาดูของสวมใส่กันก่อนกันละกันครับผมก็ใช้ดาบไอตัวดาบหัวตัดเนาะเน้นกายภาพให้พี่คลาวเป็นหลักนะครับแล้วก็ทีฟาก็จะเน้นโจมตีเหมือนกันนะครับมีเวทบ้างเล็กน้อยเพราะว่าจะเป็นคนฮิวสำรองให้กับเอลิสนั่นเองส่วนเอลิสครับสายเวทเต็มกำลังครับผมก็ใช้ Mithril Rod ครับแรงสุดแล้วล่ะก็คือจะเป็นสายเวทนะครับ โอเคทีนี้ materia ล่ะ materia นะครับคลาวที่แนะนำให้ใช้นะ First Strike แน่นอนครับเริ่มต้นมาปั๊บเนี่ยมีเกจเลยแล้วก็ Daily Dot อันนี้เป็น optional ครับจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้คือมันจะเริ่มเห็นผลตอน stage ที่3ตอนที่ล้อของเราอ่ะไม่ใช่ล้อของเราล้อของบอสอ่ะเราเริ่มตีมันได้แล้วถูกป่ะเราใช้ skill กวาดได้นะครับจะได้โดนล้อด้วยอะไรด้วยนะครับส่วนอันนี้ asset ไว้ส่องครับแค่นี้แหละคลาวไม่ต้องอะไรมากนะครับส่วนทีฟ้าผมก็ heal สำรองให้กับเอลิสถูกไหมครับแล้วก็ steal ไว้ขโมยของเพราะเกจทีฟ้าจะเต็มเร็วมากเต็มเร็วมากก็ขโมยรัวๆเลยถ้าเกิดไม่ติดนะครับส่วนอันนี้คือเป็น Elemental นะก็คือเป็นตัวที่ติดคู่กับ materia เพื่อที่จะให้มันส่งผลออกไปเป็นธาตุนั่นเองเวลาโจมตีปกติ ก็คือจะทำให้ทีไฟเนี่ยโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งหรือ2อันเนี้ยติดให้คลาวก็ได้นะได้เหมือนกันอันนี้แล้วแต่เลยนะครับได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับส่วนเอลิสก็คือผมติดน้ำแข็งให้เพราะว่าแกยิงแรงสุดแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ wind ลมในกรณีที่ไอ้บอสมันขึ้นบนฟ้าอะไรเงี้ยใช้ลมได้ด้วยนะครับส่วน heal ก็ต้องติดอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น heal เดี่ยวหรือ heal หมู่ ก็ติดไว้ติดไว้นะครับส่วน Refocus ก็ติดไว้เช่นเดียวกันถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ก็ตามก็ติดไว้ก่อนที่เหลือเนี่ยแล้วแต่เราจะเอา materia ที่เราไม่ได้ใช้ในอันเนี้ยมาใส่ยัดไว้ก็ได้เพื่อให้เราได้รับตัวของ EXP ของตัว materia ด้วยหรือ AP นั่นเองนะครับส่วนมรสูนก็แนะนำซีวานะครับพอดีเมื่อกี้ไม่ได้ใช้เพราะว่าเกรดเอลิไม่พอเนาะ นั่นแหละก็แนะนำซีวาครับจะดีกว่าก็นี่แหละครับไอเทมที่ใช้ครับแล้วก็วิธีการต่อสู้กับบอสผีใหญ่ครับเป็นบอสหนึ่งตัวที่เท่มากๆครับ